ก่อนที่เราจะถ่ายทำตรงนี้นะเราได้สอบถามและเดินดูเรียบร้อยแล้วโอ้โหแต่ละต้น3 ปี 8 เดือนที่ทำให้ผมเห็นด้านหลังโอ้โหผมกลัวมันหล่นใส่ ที่สำคัญบอกว่าคาดไม่ถึงจริงๆว่า สามารถไว้ลูกได้ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรเราบอกว่าไว้ได้ครับถ้ามันสมบูรณ์ แต่มีเทคนิคยังไงนั้นอยู่กับคนนั่งข้างๆผมแล้วนะครับคือเจ้าของสวนสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ชื่ออะไรนะครับคุณพี่
ชื่อกรครับ
พี่กรณ์นะ
ครับ
พี่กรณ์ตรงนี้อยู่ที่ไหนนะ
อยู่บ้านป่าในฝัน
บ้านป่าในฝัน
ครับ อำเภอโป่งน้ำร้อน
อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
ครับ
นะครับแล้วทุเรียนต้นนี้เอาบอกตรงๆเลยว่ากี่ปี
3 ปี 8 เดือนตั้งแต่ปลูกมาจนเป็นลูกแต่วันนี้
3 ปี 8 เดือน ปกติเขาไม่ได้ไว้นะทุเรียนเนี่ยเขากลัวมันจะไว้แล้วกลัวมันจะโทรมกลัวมันจะตาย
ครับ
มีอะไรมีของดีเหรอ
ก็ของดีก็ นี่ครับเนี่ย
ถือเองเลยของดีเนี่ย
ครับ เนี่ยเราก็ได้ตัวนี้แหละครับ
ชุดไมแพนของเรา
ครับ
ไมแพน1ไมแพน2ไมแพน
ครับ
3ใช้วิธีการใช้ยังไงเอาตัวนี้อีกตัวนี้อีกตัวนึงเดี๋ยวจะไม่เสร็จสับเพราะ
ครับตัวนี้ ก็สำคัญ
ทางใบและทางดินด้วยนะ
ครับทั้งใบทางใบทางดิน
ทางใบทางดิน ใช้ยังไงตัวนี้
สองตัวไอ้ตัวนี้นะครับ
ครับ
มันจะเป็นการที่ว่าป้องกันโรค
ป้องกันโรคไคโตซานตัวนี้แหละ
ครับ ครับไคโตซานตัวนี้
ครับผม
แล้วตัวนี้
แล้ว ตัวแคปซูล
จะช่วย
นาโน
นาโนตัวเนี้ย
ครับ
ครับจะช่วยฟื้นฟูและจะทำให้เจริญเติบโตทางลำต้นนะครับ
ฟื้นฟูเจริญเติบโตทางลำต้น
ครับแล้วขยายลูกด้วย
แล้วตัวนี้ ขยายลูกด้วยตัวนี้ครับ
ครับครับ
แล้วก็ตัวนี้ล่ะ
ทำให้ใบเขียวใบสมบูรณ์ครับ
โอ้ ทำให้ใบเขียว
ครับ
ใบสมบูรณ์
ครับ
ก็แสดงว่าเซตนี้นี่ cover เลย
ครับ cover
เต็มเลย one stop service เลยอยู่ในเซตนี้เลย
ครับ
และนี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ฟื้นฟูสภาพดินแต่ผมก็ตกใจครับ
สารปรับปรุงดินครับเป็นยังไงฮะตัวนี้
ผมก็ ยังงงอยู่เหมือนกันพอเราใช้มันไม่ใช่
ครับ
มันฟื้นฟูดินก็จริงมันทำให้งามต้นโตเร็ว
คืออะไรฮะ งามและต้นโตเร็ว
ครับ
ใส่ไปต้นละกี่โลครับเนี่ย3 ปี 8เนี่ย
ยังไม่เคยใส่ถึงต้นละโล
ไม่ถึงใส่ต้นละโล
ครับ
แล้วประหยัดด้วยนะ
ประหยัด
กระสอบหนึ่ง50 โลเท่าไหร่นะ
700 บาท
700 บาทโอ้โหตอน